ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแล้วก็เอาข่าวเราไปเขียนกระท่อนกระแท่นนั่นน่ะอ่าคือไม่ครบถ้วนน่ะนะคะเขาเขารู้ภาษาไทยหมดในสถานทูตเนี่ยพวกตัวแทนค่ะแต่ละ
เชิญทางนี้ดีกว่าครับ ครับไม่ครับ เอาไว้คอแถลงงานเข้าข้างรัฐบาลยิ่งลักษณ์และโจมตีมวลมหาประชาชนว่าไม่รักประชาธิปไตยพี่น้อง
เขมรเหรอ อ้าวเขมรเขาไม่เขมรมาอยู่
เอาไปบริหารประเทศคุณ ให้ไปเลย ให้ไปอยู่กันทั้งครอบไปอยู่กันทั่วชีวิต แล้วเดี๋ยวมึงจะรู้สึก ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจหนึ่งสองสามหยุด และเราบอกว่าตำรวจไม่ใช่ศัตรูเราใช่ไหมพี่น้อง ระวัง electrical power หม้อแปลงไฟฟ้า หกหมื่นเก้าพัน โวลต์ไม่เป็นจุลเลยนะมึง มันจะมากกว่าเชือกแก๊ส หกสิบเก้าเท่าคิดดูแล้วกันครับ ครับ
คอยรับนะครับเอียงมาก่อนครับ
อ่า แล้วเอาลอดสายโดนกลับไป อ้าว ครับเป็นที่แนวเลยครับ อ้าว ขยับไป ขยับไป ระวังไปโดน ดอกเอาฟิวแรงสูง หกสิบเก้าเท่า อ้าว เสาเหล็กอย่าให้ติดสายไฟเพราะหุ้มฉนวนกูไม่แน่ใจว่า บอร์ดกูเนี่ยซื้อมามันทุจริตมาหรือเปล่าเดี๋ยวเกิดฉนวนบางมาไหม้ทั้งตัวเลยนะพี่น้องคนที่เชิญธงชาติเชิญครับ คนที่เตรียมธงชาติเรามาประกาศว่า เป็นทนายนะเนี่ยสวยที่สุดในโลกมีอยู่คนเดียวเนี่ยครับ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วครับ อ่ะพี่น้องสุภาพสตรีหนึ่งท่านสุภาพบุรุษหนึ่งท่านครับเดี๋ยวเราจะเชิญธงชาติเราขึ้นสู่ยอดเสาและพี่น้องร้องเพลงชาติไทยไปด้วยกันใช่ไหมพี่น้อง เพราะเพลงชาติอเมริกันผมร้องไม่เป็น อ่ะ พร้อมเมื่อไหร่ครับ คนเชิญชาติครับ พี่อมรพูดเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาไทยสนับสนุนทรราชทักษิณจะพี่น้อง และหากินบนผลประโยชน์บนผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมพี่น้อง
ให้พี่เจี๊ยบพูดภาษาอังกฤษหน่อยดีไหม
ครับพี่น้องครับ
พี่เจี๊ยบครับ
เพื่อ
ให้สื่อมวลชนรู้ความหมาย
ครับและพี่น้องครับตัวแทนนักศึกษาชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนที่แต่งชุดนักศึกษาไปเชิญธงชาตินะครับรออ่านแถลงการรออ่านเจตนารมณ์นะครับของพวกเราที่มาที่นี่ในวันนี้ก่อนนะครับเชิญเลยครับพี่ครับ
Message for Western government and Western press from the network of students and the people for Thailand reform. We, we that we are all here. This is to inform all Western governments and the Western press that it is time for us tyrannical power and disregard the Constitution. We continue to peacefully demonstrate the power of the people with legitimate rights, without arms and violence, to persuade unacceptable.
Stop being hypocrite, uh, being the big brother for democracy and human rights. Take them, take the whole family, take the whole Shinawatra family to U S A.
ครับขอบคุณมากครับ น้องๆอย่างนี้การเอามาเอาพื้นที่ที่มันเสมอเสมอเพราะเดี๋ยวเอียงไปเข้าหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วระเบิดทันที เอามาที่เสมอเสมอเลยครับ เอามาที่เสมอเสมอ
หายขาดถอยมาครับถอยมา ทำให้ดีครับยังมีเวลาครับ นะ เพราะว่าตอนนี้อเมริกามันเป็นกลางคืนครับบ้านเรากลางวันครับ
Sixteen minutes and โอเคธงชาติไทย It's down โอเค
มานะครับบริจาคเป็นสองพันครับพี่น้องครับ
รวมเลือชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะมิให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีไทยชัยโย
Students and people of Thailand reform it is very nice to visit you here. ประโยคสุดท้าย ผมจะพูดเป็นภาษาไทยให้ ทูตานุทูตของสหรัฐฟัง นะครับและกราบเรียนไปยังพี่ๆข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่และชั้นผู้น้อยที่อยู่หน้าที่นี่ นะครับเมื่อตะกี้ภาพคาตาคาใจผมเลยครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังยืนตรงเคารพธงชาติไทยและยกมือขึ้นตะเบ็และพี่เจ้าหน้าที่นายตำรวจท่านหนึ่งเดินมาสะกิดให้เอามือลงหมายความว่าอย่างไร ที่ยังเป็นข้าราชการใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอยู่หรือเปล่า
ถึงแม้ข้างในจะเป็นสถานทูตอเมริกาความเป็นดินแดนนั้นเนี่ย มีเฉพาะเหตุผลทางกฎหมายเท่านั้น แต่ในลักษณะของแผ่นดินไทยแล้วยังเป็นประเทศไทยโดยสมบูรณ์